พระพุทธเจ้าผู้เป็นศาสดาเอกของโลกเสนอตอนที่43เรื่องเสด็จจำพรรษาในภพดาวดึงและโปรดพระมารดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงหลังจากพระบรมศาสดาทรงแสดงยมกปาติหารแล้วทรงพิจารณาว่า พระพุทธเจ้าทั้งหลายในอดีตหลังจากแสดงปาฏิหาริย์แล้วจะไปจำพรรษาณที่ใดทรงทราบว่าไปจำพรรษาในภพดาวดึงเพื่อแสดงพระอภิธรรมโปรดพระพุทธมารดาจึงเสด็จไปยังดาวดึงพิภพเทวดาในหมื่นจักรวาลมาเฝ้าแวดล้อมพระทศพลเมื่อพระองค์ประทับที่นั่งบรรดุกัมพลศิลาอาจรัศมีของพระองค์รุ่งเรืองสดใส กว่ารัศมีของเทยพยดาทั้งปวงพระพุทธมารดาสเสด็จมาจากวิมานชั้นดุสิตมหาชนที่มาเฝ้าดูปาฏิหารเมื่อไม่เห็นพระบรมศาสดาคร่ำครวญกันว่าเราจักไม่ได้พบพระพุทธองค์จึงถามท่านพระโมคคัลลานะว่าพระบรมศาสดาสเสด็จไปที่ใดพระโมคคัลลานะแม้ทราบอยู่เองก็ยังกล่าวว่าจงถามท่านพระอนุรธธุธะเถิด ด้วยหมายว่าคุณวิเศษของสาวกอื่นจงปรากฏเจ่นนเหล่านั้นด้วยเหล่ามหาชนจึงถามพระอนุรุทธเถระเช่นนั้นอีกพระอนุรุทธตอบว่าพระองค์เสด็จขึ้นไปจำพรรษาณนะบรรดุกัมพะรศิลาอาจในภพดาวดึงเพื่อแสดงพระอภิธรรมโปรดมายาเทพบุตรพระพุทธมารดามหาชนถามว่าพระองค์ท่านจะเสด็จลงมาเมื่อใด พระอนุรุตตตอบว่าพระองค์จะเสด็จลงมาในวันมหาปวารณาชนเหล่านั้นต่างพูดกันว่าพวกเราไม่เห็นพระบรมศาสดาจากไม่กลับจึงพากันทําที่พักอยู่ณที่นั้นนั่นเองพื้นแผ่นดินในบริเวณนั้นเต็มไปด้วยมหาชนที่เฝ้ารอการเสด็จกลับของพระพุทธองค์พระบรมศาส,าสดาได้ตรัสสั่งพระมหาโมคคลานะไว้ก่อนแล้วว่าโมคคัลลานะ เธอเพิงแสดงธรรมใหญ่มหาชนเหล่านั้นยุลละอนาถบินธิกะจยากเป็นผู้ให้อาหารพระมหาโมคคลานะจึงได้แสดงธรรมวิสัชนาปัญหายุลละอนาถบินทิกะเป็นผู้จัดเลี้ยงอาหารใหญ่มหาชนเหล่านั้นตลอดไตรามาสพระพุทธองค์ ประทับนั่งท่ามกลางเทวบริษัททรงปรารบพระมารดาทรงเริ่มแสดงพระอภิธรรมว่ากุสลาธรรมาอากุสลาธรรมาอัปยากะตาธรรมาเป็นต้นทรงแสดงโดยในยนี้เรื่อยไปตลอดสามเดือนในเวลาพิขาจารย์ทรงในระมิดพระพุทธนิรมิตรทรงอธิษฐานว่าพุทธนิรมิตรจงแสดงทามชื่อนี้จนกว่าเราจะมา แล้วเสด็จไปป่าหิมพานทรงเขียวไม้สีฝันชื่อนาคระดาบวนพระโอษฐ์ที่สะอนุดาตนำมิทบาทมาแต่อุตรกรุทวีปประทับนั่งกระทำพธธัฒกิจแล้วตรัสแก่พระสารีบุตรว่าวันนี้เราพาสิทธรรมชื่อนี้แก่พระพุทธมารดาสารีบุตรเธอจงบอกทานั้นแก่ภิกษุห้าร้อยรูปผู้เป็นนิสิตของเธอ ครั้นตรัสด,ดังนั้นแล้วสเสด็จกลับไปสู่เทวโลกทรงแสดงธรรมต่อจากที่พระพุทธนเรมิตรแสดงพระสารีบุตรได้แสดงธรรมแจกภิกษุนิสิตภิกษุเหล่านั้นได้เป็นผู้ชำนิชำนาญในคำภีอภิธรรมทั้งเขณะที่พระบรมศา,ศาสดาประทับอยู่ในเทวโลกอธถกถากล่าวว่าในการแห่งพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่ากัสปะภิกษุห้าร้อยเหล่านี้เป็นครั้งข่า,ขาว อาศัยอยู่ที่เงื้อมผาแห่งหนึ่งมีพระเทระสองรูปเดินจงกรมแล้วท่องอภิธรรมอยู่ทั้งข่าวเหล่านั้นได้ยินก็ถือเอานิมิตในเสียงโดยไม่รู้ว่าเหล่านี้ชื่อว่าขันเหล่านี้ชื่อว่าธาตุจุติจากอัตภาพนั้นไปบังเกิดในเทวโลกเสวยที่พระสมบัติสิ้นพุทธันดรหนึ่งจุติจากเทวโลกนั้นแล้วมาบังเกิดในตระกูลชาวกรุส่สาวัตถี มีความเลื่อมใสในยมกป,ปาติหารจึงบวชในสำนักของพระสารีบุตรเทระเป็นผู้ชำนาญในปรกรณ์เจดก่อนภิกษุทั้งปวงแม้พระบรมศา,ศาสดาก็ทรงแสดงพระอภิธรรมโดยทํานองนั้นตลอด3มเดือนแก่พระมารดาในการจบเทศนาธรรมมาพิสมัยได้มีแจเทวดา80,000ืโกธ มายาเทพบุตรพระพุทธมารดาได้ตั้งอยู่แล้วในโซดาปฏิพลชนทั้งหลายที่เฝ้ารอพระพุทธองค์อยู่พากันคิดว่าแต่นี้ไปอีกเจ็ดวันจะเป็นวันมหาปวารณาจึงเข้าไปหาพระมหาโมคคลานาเถระถามข่าววันเสด็จลงท่านพระมหาโมคคลานะฟังคำนั้นแล้วจึงขึ้นไปเฝ้าพระพุทธองค์อธิษฐานว่าชนทั้งหลายจงเห็นเรานับตั้งแต่เชิงเขาสิเนรุ จนกระทั่งถึงพบดาวดึงชนเหล่านั้นจึงแหล่เห็นว่าท่านพระโมคคัลลานะขึ้นไปแล้วหนึ่งโยศขึ้นไปแล้วสองโย์เป็นต้นปรากฏดุดได้สีเหลืองที่ร้อยไว้ในแก้วมณีพระเทระขึ้นไปถึงแล้วถวายบังคมพระยุคนบาทของพระบรมศาสดาด้วยเสียงกล้าวกราบทูลว่าพระเจ้าข้ามหาชนประสงค์จากเฝ้าพระองค์ก่อนแล้วจึงไป พระองค์จะเสด็จลงเมื่อใดพระบรมศาสดารับสั่งถามว่าโมคคลานะสารีบุตรพี่ของเธออยู่ที่ไหนพระโมคคลานะทูลตอบว่าท่านจำพรรษาอยู่เมืองสังกัสะพระจา,าพระบรมศาสดารับสั่งว่าโมคคลานะในวันที่เจ็ดแต่วันนี้ไปเราจะลงที่ประตูเมืองสังกัสสะในวันมหาปวารณาผู้ใครจะพบเรา ก็จงไปณที่นั้นเถิดครั้นถึงวันมหาปวารณาพระพุทธองค์ตรัสแย่าเท้าสักกะว่ามหาบอพิษอัตมภาพจากไปสู่ถิ่นมนุษย์เท้าสักกะจึงนิรมิตบันไดาสามชนิดคือบันไดทองคำบันไดแก้วมณีบันไดเงิน ทอดจากพบดาวดึงลงมายังประตูเมืองสังกษะโดยมีบันไดทองอยู่ทางเบื้องขวาสำหรับเหล่าเทวดาบันไดเงินอยู่ทางเบื้องซ้ายสำหรับเท้ามหาพรหมบันไดแก้วมณีอยู่ในถ้ำกลางสำหรับพระชจาธตพระพุทธองค์ประทับยืนอยู่บนยอดเขาสินรุทรงเปล่งพระชนมรังสีแล้วแลดูไปข้างบน สถานที่อันพระองค์ทรงแลดูแล้วทั้งหลายได้มีเนินเป็นอันเดียวกันจนถึงพรหมโลกทรงแลดูข้างล่างสถานที่อันพระองค์ทรงแลดูแล้วได้มีเนินเป็นอันเดียวกันจนถึงอเวจีทรงแลดูทิศใหญ่และทิศน้อยทั้งหลายจักรวาลหลายแสนได้มีเนินเป็นอันเดียวกันพวกเทวดาและมนุษย์ต่างเห็นซึ่งกันและกันชนทั้งหลายเมื่อแลดูสิริของพระพุทธองค์ในวันนั้นแล้ว จะไม่ปรารถนาความเป็นพระพุทธเจ้ามิได้มีเลยแม้แต่คนเดียวเท้ามหาพรหมกั้นฉัดเท้าสักกะเทวราชถือบาทเท้าสุยามะพัดด้วยวาลวิชนีอันเป็นทิพปัญจสิขาเทพบุตรบรรเลงพินสีเหลืองบูชาด้วยการขับร้องนำเสด็จลงมามาตลิสังคาหากะเทพบุตรยืนณนข้างเบื้องซ้าย ถือของหอมและดอกไม้อันเป็นทิพย์บูชาตามลงมาพระบรมศาสดาเสด็จลงจากเทวโลกพร้อมด้วยถวยเทพเหล่านี้พวกเทวดาลงทางบันไดทองพวกมหาพรหมลงทางบันไดเงินพระบรมศาสดาเสด็จลงทางบันไดแก้วมณีหยุดประทับยืนที่ประตูเมืองสังกัสะพระสารีบุตรเทระถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้า ซึ่งประทับยืนอยู่หน้าเชิงบันไดก่อนผู้ใดจากนั้นพระอุบลบรรณาเทรีและเหล่ามหาชนที่เฝ้ารอก็เข้าไปกราบถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้าตามลำดับพระพุทธองค์ทรงดำริว่ามหาชนเหล่านี้ยังไม่รู้จักพระสารีบุตรว่าเป็นผู้เลิศด้วยคุณอะไรเราพึงประกาศปัญญาคุณของพระสารีบุตรแจ่มหาชนจึงตรัสถามปัญหา พระเถระแก้ปัญหาได้ทุกประการทั้งที่เป็นปัญหาของปุถุชนปัญหาของพระเสขะและปัญหาของพระอาเสขะในครั้งนั้นมหาชนจึงได้ทราบว่าพระสารีบุตรเป็นผู้เลิศด,ด้วยปัญญาธรรมดาของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์หลังจากทรงแสดงยมกป,ปาติหารแล้วจะเสด็จขึ้นไปจำพรรษา ในสวรรค์ชั้นดาวดึงสเทวโลกเพื่อโปรดพระพุทธมารดาแล้วเสด็จลงที่ประตูเมืองสังกษะในวันมหาปวารณาสถานที่พระบาทเบื้องขวาปริศฐานนขณะที่เสด็จลงมาณประตูเมืองสังกษะนั้นจึงมีนามว่าอจละเจติยสถาน